ไม่เอาไปประกวดครับแต่แค่เอามาอวดเฉยๆครับอ่า ครับ สำหรับบางคนนะชอบบอกว่าผม อ่าโม้หรือเปล่าอ่าทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ก็ลูกค้ามายังไง มาจ้างเปิดคอไอดีของมิโอนะอ่ายอดฮิตมากเลยนี่ก็คือเอาไปใส่เวฟร้อยห้าลูกห้าเก้าจุดห้าอ่าวาล์วยี่สี่ยี่แปดนะหรือว่า วาล์วใหญ่ๆก็ได้นะแล้วแต่นะก็เนี่ยครับผมเปิดไปตามสเปคเลยก็คืออ่าของลูกค้าเป็นคาบูสามสิบสองเกเลียมนะ ลูกค้าก็เอาคาบูมากึ่งตูดด้วยนะเพื่อว่าให้มันใส่คอยางได้นะก็คือว่าคอยางตรงนี้ผมจะเปิดให้รับกับอ่า คาบูเคเลียมสามสองนะก็คือกึ่งปาก โตด้านนอกประมาณสายหกมิลนะก็คือว่าตูดตูดของคาบูเคเลียมนะอืมแล้วก็คอยางนี่ประมาณสามสี่สามห้าเพื่อให้มันยัดเข้าไปได้เราฟิตพอดีนะ โดยที่คอยางไม่แตกส่วนเรื่องขนาดรูเนี่ยเนี่ยครับเป็นงานสวยๆแบบนี้เลยอ่าก็คือว่าผมจะเปิดให้ได้แบบให้ได้ทิศทางให้ได้ทรงแล้วก็ให้ได้ขนาดนะสามอย่างแล้วก็ ทำเกตเทอร์โบด้วยนะทำเกตเทอร์โบก็คือว่าให้นะ น้ำมันมันแตกตัวคือให้ไอดีมันแตกตัวแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็หมุนหมุนแบบเป็นพายุเพื่อว่าให้ลมมันหมุนเข้าไปในฝาให้ได้อ่าถ้าดูกับสายตาเราจะรู้นะอ่าคนที่ที่เปิดเนี่ย แค่ผม ส่องแบบนี้คนที่เขาทำรถเป็นรถแรงเขาจะรู้เลยว่าอ่าเปิดแบบนี้มันแรงอ่าก็คือมันจะได้ขนาดนะเนี่ยมันเป็นสูตรเลยนะแต่ว่าผมไม่มีหมกนะผมจะบอกเลยรูด้านล่างเนี่ยผมเปิดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดครึ่งนะเพื่อใส่แผ่นเมกะไลท์ยี่สิบแปดมิลนะเป็นของคาบูอ่ะที่เป็นสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับก็คือเป็นเมกะไลท์ของคาบูยี่สิบแปดมิลเนี่ยผมก็ก่อนเปิดผมก็ทำการวาดปากกาเมจิกไว้นะอ่า ประมาณนี้นะแล้วก็รูด้านในรู้สึกว่าสาม สามสิบมิลนะแล้วก็บานออกไปประมาณ สามสิบสี่อ่าสามสิบสี่คือไปอยู่ที่ขอบคอยางตรงนี้เลยแต่ว่าทรงอ่ะเราต้องดูกับสายตาเท่านั้นถึงจะรู้ว่าผมเปิดยังไงแล้วก็ให้ลมมันหมุนแล้วก็ให้ให้ดีแตกตัวอืมลืมบอกไปนะดอกดอกเทอร์โบนะดอกเทอร์โบก็มีขายนะดอกละ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะก็คือว่ามันจะเปิดแล้วเป็นเกล็ดนะอ่าเป็นเกล็ดสวยเลยแล้วก็ไอดีแตกตัวน้ำมันคลุกเคล้ากันได้ดี ส่วนเรื่องราคานะ เดี๋ยวถามเยอะอีกนะอ่าของมีนะของมีบอกเลยของมีบางคนชอบถามว่าของมีไหมครับของของมีไหมเงินมาหาจุกครบวงจรครับของไม่มีจะรีวิวทำไมครับอ่าอันนี้คือซื้อขาดนะซื้อขาดก็คือว่าต้องซื้อคอแบบนี้ไปก่อนนะก็คือคอตัวนี้อ่ะมันจะตรงเสาเสื้อมันจะอยู่เหมือนคอเดิมคอแท้ติดรถอ่ะก็คือว่ามันจะไม่ขาดตรงตรงนี้แหละแต่ถ้าเป็นคอเทียมที่ว่าร้อยกว่าบาทหรือว่าไม่ถึงร้อยมันต้องสวมบูทแล้วก็พอกหมาอาวุธนะอ่าของผมนี่คือตัวนี้ไม่ต้องนะส่วนตัวถูกก็มีนะอ่า คอมิโออ่ะก็คืออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทตัวนี้สองร้อยห้าสิบนะอ่าคอสองร้อยห้าสิบแล้วก็มีก้าบเปิดคอยาง เปิดคอลีดแล้วก็อุดกาวตรงท่อท่อดูดตรงนี้เลยแล้วก็ปาฐานปาฐานเพื่อย่นให้คาบูมันสั้นลงนะอันนี้คือสำหรับรถสองวาล์วทุกรุ่นนะรถสองวาล์วทุกรุ่นตั้งแต่ลูกห้าสิบเจ็ดวาล์วโซขึ้นไปยันไปถึงลูกหกหกนะคือคือใช้คอมิโอได้อยู่นะอ่าสำหรับสองวาล์วอ่าก็อยู่ที่ราคานะพร้อมปาฐานพร้อมเจียร์อะไรทุกนี้นั่นอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะค่าทำอยู่ที่ห้าร้อยบาทสำหรับลูกห้าสิบเจ็ด ไม่ชักวาล์วโซขึ้นไปนะอ่าลูกอะไรก็ได้สั่งมาเลยส่วนลูกห้าเจ็ดลูกเดิมไปถึง ไปถึงห้าเจ็ดนะไม่ว่ารุ่นอะไรนะหรือจะเป็นร้อยยี่ห้าก็ได้นะแต่คอมันเป็นคอมิโอนะก็คือว่าคอมิโอในตำนานนะว่าง่ายเออก็ถ้าเป็นลูกเดิมถึงห้าเจ็ดมิลนะ รถอะไรก็ได้นะก็อยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยบาทจนไปถึงสามร้อยบาทนะอยู่ขึ้นอยู่กับหน้างานนะแต่ว่าบอกตรงนี้เลยเริ่มต้นที่สองร้อยบาทจนไปถึงห้าร้อยบาทนะอ่าสำหรับรถสองวาล์วนะรถสองวาล์วลูกไม่เกินหกสิบหกมิลส่วนสี่วาล์วก็มีคลิปก่อนหน้านี้แล้วมีตั้งแต่มีหลายอย่างมากให้ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะอืมแล้วคนไหนอยากเอาแผ่นเมกะไลท์ก็บวกเพิ่มได้อีกสองร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็น็อต น็อตเนี่ยน็อตสแตนเลสหกเหลี่ยมแท้นะหกเหลี่ยมนะไม่ขึ้นสนิมนะอยู่ที่ตัวละสี่สิบบาทนะตัวละสี่สิบบาทสองตัวก็แปดสิบนะ ก็ เดี๋ยวราคารวมอ่ะเดี๋ยวผมคิดให้เลยแล้วก็ราคาแยกกับผมอ่าลงไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะอ่าคนไหน อยากได้ก็ทักมานะเฟซหนึ่งนะเฟซหนึ่ง เฟซหนึ่งนะเป็นระบบโอนเงินเท่านั้นนะเฟซหนึ่งรูปโปรไฟล์เดียวกับ TikTok นะอ่าไม่ต้องมองราม่าว่าอืมของมีไหม อ่าเก็บเงินปลายทางได้ไหมก็คือไม่มีนะของแบบนี้ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเพราะว่าสมมติว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขายใครนะอ่าขายใครไม่ได้มันเป็นงานเฉพาะทางนะก็คือว่าอยากได้ลูกอะไรอะไรก็คือสั่งมาเลยแล้วก็รบกวนดูคลิปรายละเอียดให้ครบนะก่อนที่จะทักมาบางคนดูสามวิทักมาแล้วของมีไหมใส่รุ่นไหนเออผมคือว่าผมทำตามสั่งนะตามสั่งทำตามคลิปนะลืมบอกไป ทุกสินค้าทุกกล่องผมจะแถมสติ๊กเกอร์นะแถมสติ๊กเกอร์ทั้งหมดเลยนะถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์แสดงว่าไม่ใช่งานผมนะเพราะว่างานผมเป็นงานแบบขึ้นสดเลยอ่า โอเคครับรู้เรื่อง